สบายดีเด้อพี่น้องตอน รอบดึกเด้อพี่น้องหลังจากการกินยำวุ้นเส้นแล้วก็มาเฮ็ดกินอีกพี่น้องเพราะว่าตอนแลงว่างกินนี่นะพี่น้องกินแบบว่า เฮฮากับสาวๆเด็กๆน้องๆหลานๆนั่นนะพี่น้องวันนี้เราจะมาเฮ็ดกับข้าวกิน ตอนรอบดึกอีกพี่น้องคือเก่าคือเดิม
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาทำตำแตงแซงทางโค้ง
ใช่เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ มาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้พี่ก้อยเพิ่นสิ ตำแตงพี่น้องแต่น้องนุชเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะน้องสาวข้อย
ม
สบายีดี
แม่ครัวบอกว่ามีลาบหมูมีขั่วหมูค่ะ
แม่นบ่ครับ
เมนูหมูหมูค่ะ
หมู
อืม ฝีมือน้องสาวข้อยแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ๋ย
กินแล้วเป็นหมู
<laughs>
กินแล้วแซ่บ
ใส่อะไรด้วยลงไป
ใส่น้ำตาลค่ะแล้วก็มีผงชูรสค่ะ
ครับ เอาใส่ผงชูรสนำบ่
ตำแตงก็ต้องใส่ด้วยค่ะพี่น้อง
โอ้ยข้อยคิดว่าข้อยคิดว่าอันนั้นแหมรสดี <laughs> ผงชูรสผงชูรสแป้งนัวนั่นเอง
แป้งนัวค่ะ
<laughs> ครับ ไหนมักแตงจักแล้วหรือยัง นี
สับเรียบร้อยแล้วค่ะลงไปเลย
่จ้าพี่น้อง อ้าวเทลงไปโยโย่ได้จ้าพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อ อ้าวใส่ลงไปเยิบเยิบ นี่คือมักเล่นพี่น้องเขือเทียบเฮ็ดกินรอบเดึก
มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวเขาเร็วสิสับสับแล้วสิ ยกออกจากครัวปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไป
อ้าวแดนเซอร์มาอ้าว
อ้าว
ลำลำ
แล้ว
มีแดนเซอร์แล้ว
พระเอกพระเอกพระเอกของซอง
โอ้หลานเปียพอดีเอ้ายาวแล้วแม่มาหลามเพื่อได้แดนเซอร์มาครบทีมได้เข้ากาซิก้าแอลลั่นปั้นได้นี่
แถวลันปัดลันปัดลันปัดเสียง
เอ้า เอาแล้วแม่ดี
ลันเสียงดัง
อืม
ดังปัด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 อยากไป
เอ้า
หาหมอ
<laughs>
มีบ่นอยาแก้เส้นเดา <laughs> ยังเขินอยู่พี่น้อง
ยังคืนยังยังมาตื่นอยู่พี่น้องเอ้ยร้านพอดี มื้อนี้ร้านปีใหม่เพิ่นกับข้าวมาบ้านเพิ่นกับพาออกมาได้ยินข่าวบ้าปี้เพิ่นมาแต่สายพี่น้องเพิ่นก็เลยต้องแล่นออกมาแน่นอน เพราะว่าเพิ่นก็ เคยมาอยู่น้ำป้าน้ำลุงพี่น้อง บางทีว่าเป้ก็บ่อยู่เพิ่นก็มาลิ้นน้ำป้าน้ำลุงน้ำน้องนุ่นน้องด้อนนั่นแหละพี่น้องกับร้านพาดีนั่นเองพี่น้อง เอ้าสายเด้งดึงล่ะแม่ ครบที่เลยเด้แบบนี้
<laughs> เลย หอมเลย
พระเจ้าปิ้งแล้วเหรอบ่ ม่วนแล้วนะ
อืมกำลังส่งเลยจ้า
ที่ที่เจ้าห่อเนี่ยนะ
เอาน้ำปลายังไงเนาะ
ห่อใบตองนะ ทุกได้เหรอวะ
ใส่น้ำปลาร้าคือหอมแท้
ย่างจ้า
นั่นจ้า
น้ำปลาร้าก็หอมด้วยนะคะพี่น้อง
อันนี้นะอีสานส่วนอะไรนนทบุรีอีสานนนทบุรีเด้อพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นได้หลายปีแล้ว
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นกุ๊กอยู่ปุ่นน้องก็เลยว่าฮู้จักวิธีการปรุงอาหารหรือว่าการทำอาหารค่ะ
แม่นครับ แม่นเพิ่นเคยเป็น
ค่ะ
เชฟคักแม่ได้เพิ่นเป็นผู้จัดการห้างเพิ่นเด้อเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ่น
แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ
โอ้ใส่น้ำปลาน้ำบ่ค่ะ
มีประสบการณ์การ
ใส่บ่คะเข้มบ่
ยำมันเค็มค่ะ
ปรุงแต่งอาหารมาหลากหลายพี่น้องน้องสาวบาเป้ก็ได้
นะคะยั่วยั่ว
ยำเข้ม
มีแต่บาเป้แล้วไปได้ออกการเดินทางพี่น้องเลย
บาวเป้ก็ได้ไปเห็นเมืองไทยมาเมื่อกี้นี้ก็ได้ประสบการณ์ความแซ่บความนัวหรือว่าได้ประสบการณ์การปรุงอาหารก็จะมาเว้ากันอยู่ว่าคันบ่มีคนเฮ็ดคันบ่มีน้องสาวเฮ็ดก็ต้องลงครัวเฮ็ดเอง
แม่นครับ ก็อยากเฮ็ดอยู่พี่น้อง อันนี้ก็มีน้องสาวเพิ่นรับผิดชอบซอยเด้พี่น้องค่ะก็ต้อง
ช่วยกัน
แบ่งปันพี่น้องแบ่งปันกันเฮ็ดน้ำเล็กน้ำน้อยพี่น้องเอ้ย
แบ่งหน้าที่
แม่งแบ่งหน้าที่ พี่ก้อยตอนสมัยน้องยังน้อยนะเลอะใจไม่ได้ไปถ่ายโยนให้ความจริงเด้อนี่ น้องให้อะไรไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้เออเขาเพิ่งเกิดเป็นรุ่นน้องรุ่นยังเขาคือได้ไปเมิดขนาดน้องตัวเองแท้ๆก็ยังได้ไปแต่ตัวเองพอบ่ได้ไป
อืม เพราะว่าหยังเพราะว่าหนึ่งความขยันความอดทนความก้าวหน้าความทะเยอทะยานของคนนะคะ
แม่นครับ
ก็ต้องสู้อย่างน้องคือกันเข้าใจความรู้สึกคนออกหากินต่างบ้านบ่แตกต่างกับน้องก้อย
แม่นครับ
ก็ต้องไปค้ากำปั้นสู้ดาบหน้าว่าบ่ได้สนว่าเหตุการณ์แบบใดขอให้เอาตัวเองให้รอดมีเงินกินมีเงินใช้มีเงินเก็บก็พอนะคะพี่น้อง
แม่นครับมัก
บ่ได้มาคิดว่าทางหน้าจักสิเป็นจั่งใดบ่ได้มาคิดหน้าคิดหลังเดะพี่น้องคันเว้าแต่คิดตัวนั้นก็สิบ่ทันรถ เพราะว่าเวลามันบ่ท่าเนาะค่ะ
แม่นเวลาบ่ได้ท่าโคนน้ำมือต้องเดินหน้าต่อไปพี่น้องเอ้ย ลุกแล้วต้องล้มแล้วต้องลุกขึ้นสู้ต่อไป ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่
แซ่บบ่คะ แซ่บแล้ว
อร่อยไหมครับพี่ก้อย
อร่อยค่ะแซ่บมาก
ใส่เบื้องหน้าตาเป็นจังได โอ้โหน่ากินมากเลยหอมปลาร้า อืม คนต่ำบริการดีพี่น้อง
แซ่บไหมคะ
ป้อนให้อีกแซ่บครับ
แซ่บ
ซ้ายไปเบิง ของน้องนุ่นน้องนุชเพิ่นเฮ็ดจังได เมนูอะไรเอ่ยของเพิ่นเนี่ย
เมนูขัวงูค่ะ
ใส่เบิง โอ้ยหอมตัวๆพี่น้องเพิ่นใส่ใบมะกรูดบ่
ค่ะ
แล้วอีหยังนี่ในเบอร์ตองอบๆนี่
อันนี้เป็นแหนมอุบลค่ะ
ปลาแต่แม่อุบลมาพาก
เขาเรียกว่าไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอก
ค่ะ
เขาเรียกไส้กรอบ
ไส้กรอกหมูนะคะ
อืม เดี๋ยวพี่ก้อยเอาเคฟโมเด้เคฟโมที่ซื้อมานะกินนำกันได้เลยพอดีแก้มกับ
ค่ะ
นี่เลยพี่น้องเอ้ย
แกมกับส้มตำ
แม่นครับ อืมตักแล้วจ้าพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้องเอ้ยเอาใส่ตัวเจ้าซับเดี๋ยวมวย
คั่วอยู่ค่ะ
โอ้ โคเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูพี่ก้อยไปดูไปดู
เราก็ต้องลวกก่อนนะคะ
ไปดู
ต้องลวกก่อนให้มันสุกนะคะเพราะว่าจะเป็น
โอ้ เป็นซับเอาเนาะซับแล้วก็มาโค้โอ
ไอ้ ลาบหมูค่ะ ลาบห้มู
สุดยอดเลยซีมือน้องสาวคอย
ก็ได้ถามว่าน้องสาวมีข้าวคั่วหรือยังต้องมีเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วค่ะน้องก็เตรียมพร้อมที่จะทำลาบหมูด้วย
แม่น
เมนูวันนี้ก็มีหลากหลายเมนูนะคะให้พี่น้องได้เลือกสรร
เอาลงใส่เลย
ให้เอื้อยน้อง
อืม
ให้อ้ายเพื่อนได้เลือกสรรว่าโชว์ฝีมือ
พี่ก้อยน่ากินไหมนี่
น่ากินมากเลยค่ะหอมด้วย
มีแค่หมูด้วยแล้วก็มีตำแตงด้วยโอ้ยอีสานบ้านหนาวพี่น้องเอ้ยโดนโดนเธอ
สารบ้านเฮางานใดก็จ้างหมอลำ
เอา
สงกรานต์ปีใหม่งานบวชกันงานใดก็จ้าง
แดนเซอร์ เร็วต้องการแสดงออกเร็วเร็วเร็ว
หมอ ลำ
เออ
กำลังจะโซ่สเต็ปแล้วพี่น้อง
อืมเขาเอาไหมพี่ก้อย
เริ่มจะว่าอยากอายแล้ว
อืมบ่อายแล้ววันนี้เขาสิเริ่มเขาสิเอาแท้แล้ววันนี้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาเอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอาก่อนสิกินข้าวแดนก่อน
เอามานี่ดาวบงจะโกนย่าเฝ้าหนีเหมือนนอน
เออ
เหมือนนอนหนอสูงทางนั้นหันมาผีฟังล่ำจากหน่อยหนอก้อยสิเจ้าลำสิ่งสู่ฟังมาอีกทางสาวใหญ่กระแล่นก้อยละแสนโตจริงก็ยาวหมอลำสิ่งของจริงแท้น้ำวันบ่มีแล้วก็ให้สิ่งลำเจ้ายาวก่อน
อืม เออวันนี้ตัว
เก่งมาก
ว่าคนเก่ง
มาแบบนี้ก็มีตริบตริบตริบเลยนี่เนาะ บ่ได้ได้สิมาเต้นในดอกก็สิบ่ได้เด้แดนเซอร์ก็ต้องมีรางวัลนำตัว
อืม ก่อนสิกิน แมนโอ้ย
ปาเปอย่าลืมเด้อสิ้นเดือนมากนะเงิน YouTube ออกมาแบ่งพร้อมเด้
ตลอดบ่ได้แบ่งดอกตลอดเลย
ก็ก็ดีคือกันค่ะเพราะว่าน้อง
ที่ที่จะไปเห็นหน้าร้าน
ค่ะ
อดเห็นบ่ได้ผู้ใดก็ตาม
เพราะว่าหยังเพราะว่า แบ่งปันเนาะค่ะเนาะมีหน่อยก็แบ่งหน่อยมีหลายก็แบ่งหลาย
แม่นครับ โอ้ย ไปไปบัดนี้พี่น้อง
ต้องบาวเปเพิ่นมีลูกเหลนหลายพี่น้องเพิ่นมี
อืม
หลากหลาย
บ่มีผู้ใดเล่นกันเล่นเองเด้อเด้งดังดัง <laughs> ผู้เดียวปีนต้นไม้แล้วก็โดดลงผู้เดียวก็ได้
ผมมีผู้ใดเห็นก็อาบน้ำโซ่เลยเนาะ
อืม โย่ ก็เป็นของธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดไปแล้วเพื่อการ
เออเสียวกอดกันเลย
เบิกบานให้พี่น้องเอฟ ซี เนาะก็เป็นตัวของตัวเองก็เป็นดีที่สุด
มีกันมีกัน
เสียวกอดกันแล้วเอา
เอากอดกันวันนี้
เอา
สิบ่ไล่กันทุกมื้อที่บ่แอะแอะแอะ เอาไปวันนี้เข้าไปกิน
ค่ะ
เอา
อย่างอีกโอ้ยยังยังยังพี่น้อง อย่างอีก
ยังอีกค่ะยังไม่เสร็จนะคะ
ครับ เดี๋ยวเสียไปกินไปเข้าไปหาเบาโหลดก่อนไป
ค่ะ
ครับยอปลาข้าวก็ขึ้นมาพี่ทีมห้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้บาวโหลดเพิ่นกาออกมาลิ้นน้ำอีกแล้วเพิ่นออกมากินยามแล้วก็เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำสู่กิน
เราเลยอยู่
กินเบิ่งหมูกรอบ
บ่กรอบปานใดแล้วเพราะว่าว่า
แคบหมู
ค่ะ
สบายดีน้องนุ่นน้องดอนเบาโหลด
สบายดีพี่น้อง
พากันเฮ็ดหยังคืนนี้
นางนี้
โอ้ บ่หลับบ่นอน หลงผู้บ่าวบ่เนาะ
น้องสาว ไม่ได้พูดนะครับพี่น้อง เพิ่นพอหลานห้าเพิ่น
ดีใจบ่
ตั้งใจปั่นก๋วยเตี๋ยว
เห็นหลานเห็นน้องหมดบัดนี้
ค่ะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่ไปนอนหน้า
แม่นเพิ่นมักอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยพ่อกับแม่นะพี่น้อง
ค่ะ
มีแต่กลางเว็นแล้วก็ออกไปมีหยังแล้วก็ออกไปเฮ็ดสู่กิน
แม่ว่า คุณแม่พอกันนอนมื้อแลงแม่ว่าบ่มื้ออื่นนะ
เพิ่นว่าสิเข้ามามื้ออื่นเพิ่นก็บอกลูกอยู่พี่น้องออกไปมื้อนี้ก็ได้เพิ่นว่า
ค่ะ แต่จริงๆแล้วระยามกับอันนั้นมันก็อยู่บ่ไกลแรงเนาะบ่มีน้ำก็แล่นตอดมอเตอร์ไซค์ไปส่งแล้วเนาะ
แม่น แม่นครับ
กับหมู
ครับ
เพราะว่านาเพิ่นก็อยู่บ่ไกลจากบ้านค่ะพี่น้อง
แม่น ไสสิล่มบ่าวโลดล่มกันแล้วแหม
ถามข่าวถามข่าวเบารถแล้ว
<laughs>
ถามข่าวพี่น้องถามข่าวทางป่าถามข่าวเบารถนี่ถามข่าวทางเขา
อืม
ถามเขาเจ้าว่าเฮ็ดนาแล้วล่ะบ่น้อเบารถ
<laughs> เฮ็ดแล้วล่ะบ่บ่าวโลด
ยัง
หยังเฮ็ดแล้วล่ะ
มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นเอาตาข่ายว่าซั่นเอาตาข่ายอ้อมเถียงนาไว้บ่คะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดโทษเฮ็ดโทษธรรมดานี่นะ
เพิ่นเฮ็ดโฮ
อ๋อเพิ่นเฮ็ดรั้ว
ใส่ลักโพซื่อๆมื้อนี้บ่าวโลด
อืมเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอยู่บ่คะ
เพิ่นออกมามื้อนี้เพิ่นก็ได้มักถั่วได้ผักมาแงะมาต้อนบ่าว
บ่หลาย
อ๋อค่ะ
เป้พี่น้องเอ้ยเอามาไว้ตำแล้วก็ใส่
หลายส่ำว่าบ่าวเป้อยู่บ่คะ
น้อย
แม่นหยัง
อ๋อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ว่าเลี้ยงหลายแต่บ่บ่ได้เฮ็ดรั้ว
อ๋อ ก็ธรรมดาพี่ก้อย
ค่ะ
เฮ็ดโทษอ้อมยัน
แบบว่าเป็นพ่อเพลงเป็นพ่อธรรมดา
ยันงูเข้ากินข้าวอะนะ
อ๋อค่ะ
ยันงูเข้ากินข้าวในนา
อ๋อค่ะเอาอ้อมเบิดนาเลยติ โอ้ยบ่ธรรมดาเด้ออ้อมเบิดนาอยู่เดะพี่น้อง
แม่นแหละ อ้อมหมดนา
อืม
เพราะว่าเพิ่นว่าย้านงัวลวงว่าซั้น
ยันงูลักกินข้าว
เผาพาเข้าอีกรอบมื้อนี้เนาะ ตอนเย็นเมื่อวานนี้เผา
พี่น้องมีรอบถ้านับบ่บ่ผิดเนี่ยรอบสี่รอบที่ห้านี่ล่ะพี่น้อง
เครื่องปรุงกับเปีย <laughs>
แต่ว่าพี่น้องว่าขายทีไรเนี่ย กินข้าวทุกทีว่าซั้น
พี่น้องเอ้ยพี่ก้อยเพิ่นมาอยู่บ้านว่าเป้เสิร์ฟตลอดเลย กินอิ่มนอนหลับพี่น้องเอ้ย
เสิร์ฟอะ ขาดตาเสิร์ฟเสิร์ฟอะค่ะ
คืนแรก <laughs> มาฮอดเมื่อวานนี้เพิ่นนอนแต่เว้นพี่น้องปุ๊กมากินข้าวอีกกินกล้วยจับอีก
ก็มันก็เพลียในการเดินทางเนาะค่ะพี่น้อง
แม่น บ่าวเป้ก็เป็นห่วงอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ไปอยู่เมืองนอกหลายปีบ่าวเป้ก็เป็นห่วงเป็นใยว่าเออเพิ่นสุขภาพเพิ่นสิเป็นจั่งใดเด้เนาะ
บ่ดอกพี่น้องก็คือปรับสภาพได้เบิดค่ะบ่ว่าสิอยู่ทางบ่อนใด แต่ว่าขอให้มันอากาศเย็นเย็นแหน่บ่ว่าสิเป็นนอนแบบอ้าวอ้าวแรงแรง
ครับ
เพราะเว้าเรื่องอะลมก็ร่วงดีนะคะพี่น้อง ก็อยู่ได้ค่ะ
อาบน้ำเลยตัวนี่
อาบเรียบร้อยแล้วค่ะ
บอกยังไม่ทันอาบน้ำ
โอ้ยมาปากเปลี่ยนเถอะเนาะ
<laughs> ปากเป็นแค่นอ
กะสิอาบน้ำแล้วคนพ่อนาขาวพ่อพื้น
ครับ
ค่ะ ตกยังมาแรงมากก็อาบน้ำปาแป้งแต่งตัวคือเก่านั่นล่ะ
สมบอดอกยังหอมเนาะ
ตีหอมอีหลีบ่
อาบน้ำแล้วแม่นครับบ่ได้ตัวดอก <laughs> พี่น้องเอ้ยพาพี่ก้อยมาก็
เว้านัวหัวม่วนกันไปสำหรับพี่น้อง
เบิ่ง สภาพเพิ่นก็โอเคอยู่
ก็ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงสุขภาพผิวนะคะ
ยอมรับเลยพี่น้อง แม่นครับ
แต่ว่าน้องก้อยก็ทาครีมกันแดดอยู่ค่ะ แล้วก็ ผิวเนี่ยก็คือครีมทาผิวก็มีกันแดดอยู่นะคะ แต่ว่ากลับไปต่างประเทศก็ขาวคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศทั้งพุ่นตอนน้ำแน่ อากาศแน่ การเป็นอยู่ทั้งพุ่นเนาะค่ะเนาะ มันก็เฮ็ดให้คนผิวขาวมันก็สอก็ใสขึ้นเร็วเพราะว่าน้องก้อยเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามาทางนี้ก็คล้ำๆอาจจะคล้ำแน่นิดหน่อยค่ะบ่ต้องห่วงค่ะแป๊บเดียวก็ขาวค่ะเพราะว่าเราก็บำรุงด้วยคอลลาเจนหรือว่าก็กินพวกวิตามินวิตามินอะไรอยู่ค่ะ
แม่นพี่น้อง อยู่ต่างประเทศนั่นบ่
ที่ต่างประเทศอยู่ในกระเป๋าก็มีคือกันค่ะ
พี่น้องไอ้บ๊อบบี้นะโคตรภูมิใจที่สุดเลยแบบว่าที่เคยอยู่เมืองนอกมันยังแบบมาอยู่แบบนี้อยู่ได้นะบ๊อบบี้จะว่าโอ้ยทำมือแห้งแห้งแฝงแห้งเป็นตาหักนะพี่น้องอยู่ได้เมิดบอนใดก็ได้นะ
ตอนแรกมันก็คิดว่าอยู่บ่ได้แล้วก็ทางครอบครัวพ่อแม่ก็เที่ยวโทรมาถามก็ย้านแบบว่าลูกอยู่บ่ได้จั่งซี้นะจริงๆแล้วอยู่ได้ค่ะ
<laughs> แม่นบ่ครับ แม่น น้องก็อุกอ้างอยู่
แม่นว่า เอ่อบ่ต้องคิดมากดอก
อุกอยู่ ว่า
ไปแนมสายตาเจ้าก็รู้แล้ว เจ้าน่ะบ่คิดมากคิดเป็นห่วงเหตุการณ์ยังบ่ทันเกิดก็คิดไปก่อนจั่งซี้นะ
<laughs> เอาเหตุตัวเนาะเฮาต้องมีความรับผิดชอบในเมื่อมีแขกเข้ามาในบ้านหั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อยากดูแลเป็นอย่างดีหั้นล่ะเพื่อบ่ให้ทางครอบครัวเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยหั้นนะพี่น้องบ่เป้ก็
อยู่ได้
สิดูแลอย่างดีที่สุดเลย เนาะ
อยู่ได้ดอกค่ะ
<laughs> เอาพี่น้องท่านนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
พบกันคลิปหน้าพี่น้องราตรีสวัสดิ์ค่ะเนาะค่ะ
โดย
ฝันดีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายค่ะ
Good night ฝันดีเด้อ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายที่เป็นกำลังใจและเป็นห่วงเป็นใยพี่ก้อยเพิ่นเด้อพี่น้องจังได๋ก็บ่เป้สิสิเบิ่งสิแหย่จังได๋ก็พี่น้องได้ลงมาฮอด
ค่ะ บ่ต้องห่วงค่ะเพิ่นก็
บ้านบ่เป้แล้วพี่น้องก็สิเบิ่งสิแหย่
รักษาทอชีวิตพุ่นล่ะเพิ่นว่า
โดย
ขอบคุณค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
อ่าท่านั้นก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องโดย สบายดีบ๊ายบาย Good night กินข้าวแล้วก็นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
แบมือไป ค่ะ แบมือไปได้แก้วมณีโชคเพิ่นว่า
แม่นครับ
นอนหลับได้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ถูกเลขสามโต
<laughs> เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ